อ้าวลงได้อยู่สายเหรอ
มันอ้อมกำแพงมาเรื่อยๆ
เออ
ฆาตกรไม่เห็นเราเดินเดินมือลูบกำแพงไปเรื่อย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วน่าจะโดนบิ๊กตีน่าจะโดนบิ๊กตี
หิวมั้ง
หิวอะไร
ทำไม ทำไมมาข้างบนวะ
ผมฉายเข้าไปเนื้อตัวเดียวมันไม่
ไอ้นายเขากลับมาไอ้นาย
เออ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HAEYOSARANG ครับผมในคลิปนี้ก็อยู่กับ Dead by Daylight แล้วนี่ก็น่าจะเป็นวันอังคารแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมที่ดูกันลีเหรอ
นี่ไงเนี่ย
โอ้โหเจอกันหมดเลย
พี่ผีมาพี่ผีมาพี่
อะไรตัวอะไร
<laughs> ถึงหัวใจยังไม่มา
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดกูเข้าตู้แล้ว
เออเออ มาแล้วพี่รุธแพ้ทางด้วยเลย
เออถูกไหมล่ะ
เข้าตู้แล้ว ลีเขามาในบ้านปะเนี่ย
อืมเราอะมันมีอยู่สาม
เนี่ยเขามองผ่านหน้าต่างไปเมื่อกี้
ถ้ามันมีอยู่สามอะผมก็ต้องเลือกเอา
พี่
สอง
ลี
รุธมาพี่รุธมาพี่
ในหนึ่งอะ
ลีอยู่ไหนอะ
รุธมา
ลีอยู่ตู้หน้าพี่เหรอ
ตู้หน้าพี่อะ
<laughs> ปะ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  พี่รู้ทำไมทำอย่างนั้น
แม่งแล้วไปติดในซอกอ่ะ
อยู่ทางนี้พี่หามาพี่หา เอ้า
ก็หันหน้าทางนี้เปล่าวะถูกปะ
ตอนนี้เห็นผมมา โอเคเมื่อก่อนจะไม่เอาพี่คนแรก
ลงรูไปแล้ว
ก็เมื่อกี้ถ้าเกิดกูไม่ติดไปรอจะไปฉายให้กูไม่โดนไอ้เฮียแม่งเดินหันมาทางนี้
ลุมฮิวได้นะลุมฮิวได้ลุมฮิวได้
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
นายเขาไล่นายอยู่เนี่ย
เออได้อยู่
ไปไปไป ผมขอซ่อมเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน
เออเอาเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
มันซ่อมได้คนเดียวอะ เฮ้ยเขามาใกล้มากอะ
ไปข้างบน
หลงแมป
หิวมั้ง
หิวอะไร
ทำไมมาข้างบนวะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
คนเอา perk อะไรมาก็ไม่ใช่ไม่ได้เล่น perk นั้น
เออ
เออซ่อมเครื่องมาได้จูแทนว่ะ
เออ
ผมมาเอาจุกมาได้ซ่อมเครื่อง
อยู่ไหนกันอะอยู่โรงพยาบาลนะเอ้ยอยู่โรงเรียนนะผมอยู่โรงเรียนอนุบาล
ผมอยู่ใต้ดินโรงเรียนอะอ๋อผมเห็นพี่เนมแล้ว
เออพี่ซ่อมเครื่องอยู่ข้างบนเนี่ย ทำไมโดนตีแล้วพลังงานมันหายเลยเหรอวะ
หายหาย
โดนตีเหรอ
เออ
ชิปหายกูต้องเก็บใหม่
พี่ว่าอยู่ดีมันมีเสียงคิวแต่กูไม่โดนเก่าวะนึกว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ย แต่ไปเล่นคู่ไปดีกันเดี๋ยวพี่ตามไป
โอ้โห มันไม่บิงสักทีอ่ะ
เดินตีบอกแล้วเนื้อเดินตี
ขอเก็บพลังงานนิดนึง
เครื่องข้างๆเลยพี่เนมมีข้างในนั้นน่ะลงไปชั้นล่างเจอเลยพี่
ไปช่วยเขาก่อนไปช่วย
ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ซ่อมเครื่องนี้รอไว้ ไปช่วยเขาก่อนก็ได้ลิ
ไม่พี่ลงมาช่วยแล้ว
อ๋อโอเคโอเคลิกลับมาลิกลับมา มาช่วยพี่เก็บพลังงานหน่อย
ผมได้ยินเสียงอยู่แถวนี้เลย
ก็เขาอยู่แถวนี้ไง มาแล้วเปล่าวะอยู่ข้างล่างมั้ง นั่นไง
ไม่ครับ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
โอ้เครื่องเหลือศูนย์เลยวะ
เหมือนไม่
พี่อีกเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเดี๋ยวมีเครื่องหนึ่งมีเครื่องหนึ่งตามผมมาตามผมเจ็บอะไร
โอ้โหไม่ทันเลยกำลังจะปล่อยพลังงานไสยเวทให้
มีเครื่องนี้พี่เครื่องนี้
ข้างล่างใช่ไหมไป
คือโหดดามพี่อีกแล้วอะ
รีบ
เออพี่ดูแล้วพี่กำลังแอบอยู่
เข้าข้างล่างให้เสร็จแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเก็บพลังงานไสยเวทไว้ใช้เครื่องต่อไปดีกว่า เอาเลยเอาเลย
พี่เนื้อเดินตีอ่ะ
<laughs> เนื้อเดินตี
เดี๋ยวมันเจอพี่มันก็บิงใส่
อันนี้มันซ่อมอยู่เครื่องไหนอ่ะ
ซ่อมอยู่ใต้ดิน โรงเรียนอนุบาล
เออเดี๋ยวกูเก็บชาร์จ
กูเก็บชาร์จครบแล้วมึงมาใช้เครื่องเดียวกูได้เวลาชาร์จเครื่องสุดท้ายอะ
มึงเสร็จยัง
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วมัน70%แล้วอะ
ยังใช่ไหม มึงมาขึ้นมาแล้วตรงรถพยาบาลนะหลังบ้านฟ้า
ไปดูเล่นอยู่นะครับ
ผมเห็น
เออ
พี่ต้อมอยู่อะ
มึงใส่เลยเนมมึงใส่ไปเลยแล้วก็วิ่งขึ้นมาเลย
ใส่เลยเหรอ
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็ได้
ไอ้กดไปแล้ว
ไม่ทันละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่พี่เนมไม่ตามผมมาผมกำลังจะพาไปเลย
พี่ออกเป็นนี่ไงอยู่นี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ซ้ายนี่พี่ซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วกูใส่เลยนะ
ใส่เลยใส่เลย
มึงเก็บยังมึงเก็บยังเก็บก่อน
ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บ
เก็บดิเก็บดิเก็บเลย
โอเคโอเคโอเค พี่รุดล้มแล้ว
งั้นพี่ต้อมปะผมไปแล้ว
แคมแน่แคมแน่จังหวะนี้
20แล้วบอก20แล้วบอก
เออสี่แล้วห้านานนานอยู่ไอ้นายเขาจะไม่มา14แล้ว15
20 ยัง
16 17ไอ้นายหนีไปเลยนาย19 20แล้ว อย่าตีอย่าโดนตีไอ้นายที่เก็บมามันจะหายไป
กูใช้ไปแล้วกูใช้ไปแล้ว
อ๋อ ลีช่วยพี่รุดยังลีเขาตามพี่มาลี
อยู่เลยพี่
เหลือเครื่องเดียวเลยเครื่องเดียว
พี่เนมจะพี่ไปทางนี้พี่เนมพี่ไปทางอื่นดิพี่ไปทางอื่น
เอ้า รู้วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กูพอเจอจูงเนิร์ดไปละเข้าใจละเข้าใจหลักการละ
ไอ้นายอยู่ไหนไอ้นายอยู่ไหน
อยู่ตรงกลาง
ตรงกลางเหรอ
ต้องพึ่งพี่แล้วแหละตรงกลางในตรงกลางเลย
ไปเลยไปนึงเขาเห็นกูปะวะเขาไม่เห็นกู
บอกเอาพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่
ลี เอาลีวิ่งวนกลับมาเขาก็เห็นพี่ดิ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็นจริงพี่ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเห็นเมื่อกี้แล้วพี่ไม่มีทางออก
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้นายไหนวะ
ตรงกลางตรงกลาง
วิ่งอยู่เนี่ยกูยังหาไม่เจอเลย
ตรงกลางเลยอะ
บ้านเล็กเลยเหรออ๋อเห็นแล้วกูเห็นมึงเก็บพลังไสยเวทอยู่
พี่ เขาไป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 เขาไม่ตามเขาไม่ตาม
ไอ้นายเขาจะเอามึงไอ้นาย
อย่า
โอ้โหโนวัน
โอ้โหหายเลย
ลิหาโดนไฟ
จะหาไงพี่ผม
ไม่ใช่
เน
ไม่ได้เอา
โนวันนะ
มถอย
ตัวมา
ไม่ใช่โนวันเหรอมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่โนวัน
เนมมาช่วยกูหน่อยดิช่วยกูหน่อย
ชื่อลุงมาฉายชื่อลุงมาฉาย
เขามาไอ้นายเขามา
เนมช่วยหน่อย
ชื่อลุงมาฉายมาได้ไม่ได้แล้ว
นายกลับมาได้ป่ะนาย
เฮ้เฮ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้
เดี๋ยวกูจะบล็อกเครื่องปั่นไฟไว้ นายมานาย
เออกลับมาแล้ว กูมีนี่เร็วอยู่
ลุมฉายเข้าไปเนื้อตัวนี้มัน
ไอ้นายเขากลับมาไอ้นาย
เออลีมันต้องแบบเนี้ย
เออแล้วเอาแต่กูเลย
ไปลุมฉายมันเราไปลุมฉายมัน
เฮ้ย
อันนี้มึงกดไปก่อนเลยก็ได้
ยิงผมวิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ เดี๋ยวพี่
ลุมฉายมันลุมฉาย
โอ้
ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป
มันไม่ได้
มันมีเครื่องอื่นแล้วเหรอมีเครื่อง
ไม่ได้ เออฉายมัน
ไม่
อื่นแล้วเหรอ
มีแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เนมฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนนี่ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
เฮ้ย
มา
มึงต้องไปหาเครื่องเงียบๆของกูเว้ย
เออ
เอาผัดกันอะไรเนี่ยเอ้ยมาอีก
ไอ้เหี้ยเว้ยไม่ฉายหมด
ตายกูโดนแล้ว
พี่รู้มาพี่มาที่ผมไฟฉาย
กูว่าอีกเครื่องหนึ่ง
มันมีเครื่องตรงเนี้ยมีเครื่องตรงเนี้ย
ไปเดี๋ยว
ตรงนี้ซ่อมไปแล้วสองเครื่องสามเครื่องแล้ว
ไปไหน
ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ย อยู่ซ้ายมือปะใต้บ้านนั่นไงใต้บ้านใต้บ้าน
ข้างหลัง
อ๋อมันเอา perk ไอ้นี่มา add-on หอยนี่ของ The Hack กันที่มันแขวนครบแล้วเอ้ยไม่ครบเพิ่งสามอ๋อสู่ละสามครั้งมันก็ติดไอ้นี่แหละปากกำบังละ
ใต้บ้านใต้บ้านเออนี่ไงนี่ไง
นี่เหรอ
ดีมาข้างหน้า
ที่แล้วมันมาวะ
เอา
มึงเก็บเนี่ยมึงเก็บก่อนเลยมึงเก็บก่อนเลย
กูมีอยู่แล้วกูมีอยู่แล้วมึงเก็บเลยมึงเก็บเลย
เออเดี๋ยวกูเก็บมึงชอบ
เขาจะมาวายนาย
พรุ่ง นี้แหละเขาไม่มาหรอก
เออเขาไม่รู้ใช่ไหมเขาไม่รู้
เออ มึงใช้ไปเลยก็ได้เนมเดี๋ยวพอกู20มึงใช้
รอใช้พร้อมกันดิมันหน่อย
กูหกอยู่กู7อยู่18แล้ว
เออ
9แล้ว
โอเค
20เออ
เอายัง
โอ้โหอะไรที่
ไอ้เชี่ย
โอ้ยเฮ้ย
กดเลยปะหรือเดี๋ยวค่อย
ยังครึ่งนึงครึ่งนึง
กูยังไม่มีล็อกเครื่องนะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เออ
อันนี้มึงกดก่อนเลยได้เราไปช่วยพี่รุ่นหน่อย
เออโอเคโอเค
ไปช่วยลิ
เอาไปไป
เออ เออได้พอดีเลยว่ะ
เสร็จพอดีเสร็จพอดี
เนี่ยวิ่งไปวิ่งไปก่อนไปก่อนไป
ลีอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูช่วยลีเอง
เขาอยู่เขาฟ้องเหมือนเขาจะบ้าผมพี่เขาจะแซวผมเลย อยู่แซวผมเลย
เห็นแล้ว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 เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไปโรงเรียนแล้ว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 
เอาไอ้นายมึงชนเดี๋ยวกู
อ้าวแย่งกัน
มึงดูเอ้ยลุมฮิวเลยลุมฮิวเลย
แล้วประตูอยู่ไหนวะ
อยู่ไม่มีประโยชน์มีโนวันนะ
อ๋อมี
ประตู
แต่ว่า
โนวันเหรอ
อยู่ไหนวะ
ถ้ามันบิงตีมันก็ไม่มีผลเพราะว่าโนวันใช้กับบิงตีไม่ได้
มาแล้ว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 
เอาอะไรกันแน่เนี่ยไปแล้วจะกูไปแล้วอีกูตายจังวันเลย
เอ้ยโทเทมน่าจะอยู่โรงเรียนนะโทเทมอยู่น่าจะอยู่โรงเรียน
ไอ้ ไอ้
โทเทมอันนี้มันหายากเลยดิ
อุ้มไหม อุ้มไหมอุ้มไหมโอ้ไม่ทันวะ
อุ้มพี่อุ้ม
เดี๋ยวหาอยู่หาอยู่
ไอพี่สองเฟสแล้วนี่ว่า ไม่รู้
โอ้โหเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้
เปิดได้เปิดเลยพี่ยิงเปิดได้เปิดเลย
เปิดหลังโรงเรียนแล้วกัน99ไว้ก่อน99ไว้ก่อน
ไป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 ลิ
บอกให้พี่บอกให้พี่พี่บอกให้พี่บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วพี่บอกแล้ว
ไปไปไป ตรงไหนนะตรงไหนนะ
หลังโรงเรียนหลังโรงเรียนหลังโรงเรียน
หลังโรงเรียนหลังโรงเรียนวิ่งเข้าหลังโรงเรียน
เชียวิ่งฉีกมาคนละทางเลยฮะ ลีมันโรงเรียนอยู่ซ้าย
อ้าวโรงเรียนอยู่สายเหรอ
เออออกมาอ้อมกำแพงมาเรื่อยๆ
เออ
ฆาตกรไม่เห็นเราเดินเดินมือลูบกำแพงไปเรื่อย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว น่าจะโดนบิ๊กตีน่าจะโดนบิ๊กตี
เนมอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นมองไม่เห็น
อยู่หน้าประตูเลย โดนแขวนตรงนี้เลยเนี่ย
ชิบหายละ
หนีไปหนีไปหนีไป
เดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวนายไปช่วย นายสวนไปช่วยนายสวนไปช่วยเลย
ใช่ละ วิ่งก่อนเนี้ยวิ่งก่อน ลิอยู่ไหนลิ
ผมอยู่ในโรงเรียนพี่
ฮิวก่อนฮิวก่อน
กันพี่เขากันพี่รุดไว้ว่ะ
พี่รู้ตายแล้ว
ไม่เขาไม่ถือเขาไม่ถือ
มันโมลีพี่รุดละ
อยู่ไหนกันอะ
ออกประตูเลยออกประตูวิ่งออกประตูวิ่งออกประตู
อยู่ในโรงเรียน
เร็วโมลีพี่รุดอยู่
เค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 
เนี่ยเปิดประตูเนี่ยเปิดประตู
ไม่ทันแล้ว
นั่นใครนั่งทำอะไรวะนะ
ไอ้เยอะไปทำผิดทาง
เขาอยู่หน้าประตูใช่ไหม เขาอยู่ไหนวะ
เนี่ยมาฮิวก่อนเนี่ยมาฮิวก่อน
มันเข้ามาในประตูหรือเปล่า
มาฮิวก่อนฮิวก่อน
อยู่นอกประตูเขาวิ่งแล้วเร็ว ผมไม่ทันอ่ะเมื่อกี้คือเข้าไปในโรงเรียนบอกจะฮิวกูเลยเข้าไปเขาโมลีกูเลย เร็วเปิดประตูออกไปเลยเปิดประตูออกไปเลยเร็ว เร็วดิเปิดประตูออกไปดิมันโมลีกูอยู่
ต้องผิดที่แหละไอ้เฮียว่าทำไมไม่เปิดประตูออกกันวะ
เสียวหลังวะ
<laughs> เออ อะไรกันวะ
ก็เสียวหลังอะ
โอ้ ก็บอกจะฮิวกูก็เลยตัดสินใจไม่ถูกกูก็เลยวิ่งเข้าโรงเรียนไปฮิว แล้วพอพี่รุธบอกมันโมลิอยู่กูก็วิ่งไปไม่ทันแล้ว
ไม่มึงออกไปพี่รุธ มึงออกไปพี่รุธบอกโดนโมลีเสร็จแล้ว
ก็ใช่ไงตอนแรกอ่ะตอนแรกกูอยู่หน้าประตูไง
เราสาธารณะพี่
เอา
เขาบอกมึงออกไปเนี่ยทีแรกเลย
เนินไอ้เนินมันใช้ perk นี้ไม่ดีนะ
ใช่มันใช้ไม่ดีแต่แค่
เราเป็นไงกันบ้างคลิปนี้ครับว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.